รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
ทรูเสลมคอฟฟี่บล็อกเบิร์นเฟิร์ม
ทีวีพูบุฟเฟ่กดดอกจันสามห้าเจ็ดเฉพาะ เอ ไอ เอส
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะพบกับปุ๋ยและพี่กิฟต์นะคะ
ค่ะ
เช่นเคยค่ะ กับรายการ เก้า มิลลิเมตรนะคะ ตกสะเก็ดแรกค่ะ
ค่ะ
เริ่มกันเลยที่จังหวัดนครพนมนะคะ ปุ๋ยจะพาไปดูค่ะ
ค่ะ
อาหารเมนูแปลกรู้ไหมคะว่าเมนูอะไร
อะไรคะน้องปุ๋ย
ตุ๊กแกตากแห้งค่ะพี่กิฟต์ค่ะ
โอ้ยตุ๊กแกอีกแล้วเหรอคะมีใครจะกล้ากินพี่กิฟขอคนหนึ่งนะคะที่กลัวมากเลยแต่ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะไปชมกันเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ อ่าฮะ
ตกสแกนมื้อนี้นิ้งพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอาชีพปริศนาแปลกๆและบ่ธรรมดาค่ะ อยู่ที่บ้านตาลอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมค่ะสิเป็นอาชีพอีหยังนั่นเดี๋ยวจังใดตามนิ้งเข้าไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามนิ้งเข้ามาเลยค่ะ ตามมา
ตกสะเก็ดสกู๊ปนี้ใครกลัวตุ๊กแกมีหวังได้ขยักขยงชะอิดชะเอียนแน่นอนเจ้าค่ะเพราะจะพาไปยนโฉมกลางแข้งกลางขาตึงร่างอันไร้วิญญาณของเจ้าตุ๊กแกให้ตึงเปรี้ยเปรี้ยอาชีพแปลกแปลกแบบนี้ก็แปลกพอกับหน้าพิธีกรภาคสนามของเราเนี่ยแหละค่ะที่สร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลรวยแบบยกทั้งหมู่บ้านเลยล่ะค่ะ
ในส่วนนี้ก็ส่งไปทางประเทศจีนหรือว่าไต้หวันนะครับเขาบอกว่าไปทำยาทางต่างประเทศเขาบริโภคในจุดนี้ครับส่งไปปีหนึ่งหลายแสนตัวครับ
เห็นแบบนี้กันไปแล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะอยากจะรับประทานสักไม้สองไม้หรือเปล่าเดี๋ยวทีมงานจะจัดส่งให้โดยด่วนเลยแต่ที่แน่ๆทีมงานขอบายก่อนจ้า
จึงบอกเพื่อน
น้องปุ๋ยคะเห็นทีพี่กิฟนะคะต้องขอบายแล้วค่ะขอหยุดไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าทำใจยังไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เลยค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ อย่างนั้นนะคะ ขอพักอาหารแนวสยองสยองไว้ก่อนค่ะเพราะว่าปุ๋ยจะพาไปดูนะคะ
ค่ะ
ผลไม้ค่ะ ที่ชื่อว่านะคะ ผลฟักข้าวค่ะ แต่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ต้องไปชมกันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้โอรินีเจ้าจะมาจ่ายตลาดคุณผู้ชมจะมาอยากกินกันอยู่แต่ตลาดกันเจ้าคุณผู้ชม ไม่กล้าเจ้ามิ่งค่ะน้องเจ้าโห โหคุณผู้ชมเจ้า อันนี้กันอย่างนี้ อย่างนี้ ทุเรียนกำใจเงาะกำใจ ไอ้อย่างนี้คุณผู้ชมโอ้ ไปถามไม่กล้าเจ้าไปอย่าโม่
คุณผู้ชมที่ชอบลิ้มลองของแปลกของอร่อย ตกสะเก็ดของเราก็มีของเด็ดของดีมาฝากกันอีกเช่นเคย โดยงานนี้นะคะ ก็ได้พิธีกรสาวแสนสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆเธอชอบของฟรีเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจเลย จะพาไปดูผลไม้หรือว่าผัก เอ๊ะ หรือผลไม้หรือว่าผักกันแน่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆแปลกแน่นอนจ้า
ลูกผักข้าวค่ะ ลูกผัก ใช่ค่ะ จะกินเหมือนฟักอะค่ะ แต่จะออกขมนิดๆค่ะ อันนี้ก็คือถ้าจะกินแบบนี้นะคะ ก็โตเต็มที่แล้วค่ะ
ที่แท้ก็ไอ้รูปฟักข้าวนี่เองเจ้าค่ะ ที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปถ้าทางด้านปัตตานีก็จะเรียกว่าอุจจาระกาเครือ <laughs> แหมดิฉันจะตลกไปไหนเนี่ย ก็จะเรียกว่าขี้กาเครือ มาทางภาคเหนือกันบ้างนะคะ ก็จะเรียกว่ามะข้าว หรือจะเรียกว่าผักข้าวก็ไม่ผิดนะเจ้าค่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยความอร่อยความแซ่บเนี่ยเหมือนกันทุกภาคแน่นอนจ้า
จึงบอกเพื่อน
รูปร่างหน้าตาน้องปุ๋ยไม่ค่อยจะน่ากินสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อือฮึ
แต่โอลินี่ค่ะเขาบอกว่า confirm เลยว่าเด็ดจริงอะไรจริงค่ะ
ใช่ค่ะนะคะต้องสเก็ตช็อตต่อไปค่ะปุ๋ยจะพาพี่กิฟต์นะคะแล้วก็คุณผู้ชมด้วยไปดูคนอ่านหนังสือกันค่ะพี่กิฟต์
ค่ะ จะแปลกยังไงคะอ่านหนังสือ
แต่เขาไม่ได้นั่งอ่านที่โต๊ะที่เก้าอี้ธรรมดานะคะแต่นั่งอ่านอยู่ที่เกาะกลางถนนเลยปุ๋ยก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมต้องนั่งตรงนี้เดี๋ยวต้องไปดูเลยค่ะ
ทำไมคะ โอ้โห ค่ะ
สวัสดีค่ะตอกสแกนวันนี้นะคะ แมงมุมอยู่ห้าสมิละอำเภอ เมืองจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะว้ายตายแล้วค่ะท่านผู้ชมแมงมุมลืมค่ะว่าแมงมุมมีเสียงดังไม่ได้ค่ะ เราต้องเงียบๆค่ะเพราะว่ามีคนบางคนนะคะ เขาอ่านหนังสืออยู่ค่ะ อยากรู้ว่าเขานะคะ อ่านหนังสือตรงไหนแล้วเขาเป็นใครนะคะ เราตามไปแลกกันที่วงเวียนเลยค่ะ
เจ้าค่ะเอ้ย ใครเจอน้องแมงมุมเนี่ยช่วยเอาไปลอยทะเลหน่อยเถอะค่ะ เสียงดังซะเหลือเกิน แก้วหูเดียนเนี่ยแทบจะแตกเลยล่ะค่ะ แต่ก็หยวนๆพอให้อภัยกันได้ เพราะสาวแมงมุมของเราเนี่ยขยันสรรหาประติมากรรมที่มีนัยยะแฝงความรู้มานำเสนอด้วย สกู๊ปนี้จะเป็นเช่นไรนั้นไปดูกันเอาเองจ้า
อยากจะสื่อให้กับพี่น้องได้รับทราบว่าสงขลาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้แล้วก็คิดว่าพอมาเที่ยวแล้วถึงสะดุดว่าใส่มีคนมานั้นอันงานหนังสือใจเล่เขาถามมาอยู่ตลอดนะครับว่าคนคนนี้เป็นใครผมก็ตอบอยู่ตลอดเหมือนกันว่าเป็นผมเนี่ยผมเป็นนางงานหนังสือใจเล่นะครับ
มันเป็นศิลปะ มันมีพลัง มันมีจิตวิญญาณ แหม เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยมาเองเลยนะคะเนี่ย แต่ที่แน่ๆ น้องๆ หนูๆ ดูอยู่ก็หันมารักการอ่านตำรับตำรา อย่าเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์เลยนะคะ
คุณลุงคะคุณลุงทำอะไรอยู่อะคะ ว้ายตายแล้วค่ะท่านผู้ชมลืมไปว่ารูปปั้นนี้เขาแลกไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขากำลังอ่านหนังสืออยู่ค่ะ
จึงบอกเพื่อน
ว่าแล้วไงน้องปุ๋ยพี่กิฟว่าจะต้องมีพิรุธแอบแฝงแน่นอนที่แท้เนี่ยเป็นหุ่นอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะอ่ะส่วนช่วงหน้านะคะปุ๋ยจะพาไปดูค่ะเกี่ยวกับวัยรุ่นนะคะที่ตอนนี้เสพติดสังคมออนไลน์มากๆเลยแต่เรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ